สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tati Tarot คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตพลังงานของเดือนมกราคมปี 2566 หรือ 2023 นะคะ เราก็จะอ่านไพ่แบบตะวันตกเนาะ ดังนั้นแล้วก็จะมีไพ่ reverse หรือที่เรียกว่าไพ่ reversal นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ กลับหัวกลับหางเป็นปกติเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเราอ่านตามตะวันตก เน้นการปรับเปลี่ยนพลังงานด้วย แล้วก็ คลิปของเราจะนับราศีตามตะวันตกนะคะ ไม่ใช่ตามไทย คนสับสนเยอะมาก ทั้งๆที่เราก็บอกทุกคลิปเลย <laughs> ว่านับตามตะวันตกแล้วรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิป ก็ยังมีคนพิมพ์ถามอยู่เรื่อยๆ เกิดวันนั้นวันนี้ราศีอะไรพิมพ์ให้หมดแล้วนะคะ เช็คดูใต้คลิปได้เลยเนาะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบการอ่านไพ่ที่ไม่เอาใจใครซื่อสัตย์ตามหน้าไพ่อย่างที่เราทำและการชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องในการกดติดตาม ดูโฆษณาให้แล้วก็กด Super Thanks ด้วยนะคะ อยู่กันไปอย่างนี้นานๆเนาะโอเคเดี๋ยวโอ้ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือดูได้ทุกอันเลยคือหมายถึงว่าถ้าคุณมีราศีนี้เป็นลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์วีนัสคุณก็ดูคลิปได้หมดนะคะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูซิว่ามกรา อัปเดตเป็นไงบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนากรกฎดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรือว่าดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นกรกฎดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ มา ก่อนอื่นเราต้อง อัปเดตเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักกันว่า อุ๊ปส์ กรกฎจะไปเจออะไรบ้างนะคะ การงานการเงินมาโอเค อ้าวโว้ Two of Swords upright ถ้าไม่ลังเลไม่ใช่กรกฎ <laughs> กรกฎจะต้องขอคิดเยอะๆก่อนแล้วก็ลังเลเอาไงดี จะเลือกทางไหนดีนะว่างั้น อ่ะฮะแล้วก็ Nine of Wands นะคะ upright มีแต่ความเครียดเนาะกรกฎ ไม่ต่างกับพิจิกค่ะ เราเป็นพิจิกเราก็เครียดง่ายเหมือนกันอ่ะ The Death upright เราคิดว่าคุณจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่แล้วล่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ กรกฎ The Sun Reverse นะคะ แต่เราคิดว่ามันเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะกรกฎเซนส์เราบอกแบบนั้น แต่คุณคิดเยอะนั่นแหละเหมือนพิจิกคิดมากไปอ่ะ Queen of Wands Reverse มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ คิดดีๆเนาะ The Hierophant Reverse นะคะ เนี่ย อ่ะ แล้วก็ Seven of Wands Reverse ค่ะไพ่บอกลดกำแพงลงกรกฎอย่าไปเครียดมาก เนี่ยกำแพงสูงเลยคุณ ค่อยๆดูไป อ้าว แล้วก็ Six of Wands Upright เนี่ยจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ อย่าคิดเยอะสิไม่เอา Nine of Swords Reverse เนี่ยคิดเยอะมากเลย แต่ไม่ค่อยบอกใครไม่ค่อยพูด ส่วนใหญ่จะคิดแล้วก็เงียบๆ เก็บไว้ในใจ นี่เอา The Emperor จะเป็นไหมเจ้าคนในคน ดังนั้นแล้วตอนนี้กรกฎเราไม่ทราบว่ามีอะไรในชีวิตการงานของคุณที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนน่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีความกังวลและขาดความสนุกสนาน และทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตจะไม่มีความสุข แต่เราจะบอกว่ามันไม่ใช่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเพราะคุณคิดเยอะเกินไป แต่ถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่จริง ๆ มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต โอกาสเลื่อนขั้นสูงมาก ไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่ตอนนี้ จะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นทำ TikTok เป็น influ อะไรก็ว่าไปนะคะ ทุกอย่างเลย มันจะมีการยกระดับสถานะการทำงานของคุณให้สูงขึ้นอ่ะอาจจะมี follower เยอะขึ้น คนติดตามเยอะขึ้น เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเลยก็คือกรกฎ คุณจะต้องตัดสินใจดีๆ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง อย่าเอาความรู้สึกมาตัดสิน ให้ใช้ความคิดด้วย เพราะบางครั้งการที่เราอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนานๆ แล้วเรา commit กับงานที่เราทำนานจนเกินไป มันทำให้เราเกิด comfort zone พอมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปุ๊บ เช่นเขาอาจจะอยากให้คุณย้ายแผนกใหม่ ย้ายตำแหน่งใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะเจริญรุ่งเรืองกับชีวิตของคุณ คุณกลับเกิดความกังวลว่าเอ๊ะ คุณจะทำมันได้ไหม คุณจะทำมันได้ดีหรือเปล่า นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นนะจุดนี้เลย ยังมองไม่เห็นว่าคุณจะทำไม่ได้ เพราะไพ่ขึ้นมาชัดเจนเลยว่า คุณจะประสบความสำเร็จในทิศทางที่คุณคาดไม่ถึงเลย เพราะคุณยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้น คุณคิดว่าคุณอาจจะทำไม่ได้เท่านั้นเอง แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณจะทำได้ ทำได้ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย จริงๆไพ่ออกมาดีมากเลยนะ ค่อยๆคิดไปนะคะ อย่าเพิ่งไปอะไรมาก แล้วดูหน้าจุดนี้เลยมันเหมือนแรงขับเคลื่อนคุณไม่ค่อยมี มันอาจจะเหนื่อยหรืออะไรก็ตามแต่ที่ ผ่านๆมาคุณอาจจะเป็นโรคเครียดสะสม เครียดกับงานนานเกินไป เป็นทุกคนเราก็เป็นทุกคนในที่นี้ไม่เฉพาะคนธาตุน้ำอย่างเราๆนะคะ ทุกราศีนั่นแหละพอเจออะไรหนักๆมา มันก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกคนก็ต้องคิดอยู่แล้วล่ะเอ๊ะ มันจะดีขึ้นไหม หรือว่ามันจะแย่ลง แต่ณจุดนี้คือมันจะดีขึ้นเนาะ อ่ะมาดูซิว่า The Sun ทำไมกลับหัวจะได้ไขข้อข้องใจให้กับคุณด้วย โอเค Magician Reverse <laughs> คุณกลัวว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้หรือคุณคาดหวังไว้มันจะไม่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จค่ะคำตอบอยู่ตรงนี้ละ แต่ความข้องใจเอามาทีหลัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณข้องใจว่าสิ่งที่คุณ manifest ไว้ก็คือ ตั้งจิตอธิษฐานไว้อยากให้มันสำเร็จจะสำเร็จไหมคำตอบคือสำเร็จดังนั้น อย่าไปคิดอะไรมากเนาะ อ่ะเราคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรซับซ้อนแล้วเพราะเท่าที่ดูคือ ค่อนข้างตรงๆตัวเลยว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นดังนั้น อย่ากังวลมากจนเกินไปเนาะอ่ะมาทีนี้มาดูกันดีกว่า สิ่งที่จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกรกฎมีอะไรบ้างนะคะ เราไม่ว่าคุณหรอกค่ะ เราราศีพิจิกธาตุน้ำเหมือนกัน แล้วก็มีธาตุลมเยอะ ดังนั้นคิดเยอะมาก คิดไปเรื่อยเปื่อย อ้าวมา อุ๊ปส์อ่ะไหนๆก็ออกมาแล้วออกมาเลยค่ะ นั่น <laughs> ไพ่บอกว่ามันไม่มีอะไรที่ทำให้คุณต้องไม่มีความสุขนะคะ ดังนั้นเริ่มต้นสร้างความสุขให้ตัวเองได้แล้ว อย่าไปคิดมาก The Sun น่ะ เอามันมาปกติวางปกติเลย อย่าให้เขากลับหัวกลับหาง เพราะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะทำสำเร็จหรือไม่ ถ้าคุณไปด้อยค่า ความสามารถตัวเอง ใครจะเห็นความสามารถของเราถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นมันก่อนนะคะ มาดูมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวของมันเองนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้จริงๆมันก็สมเหตุสมผลแล้วนะ เราคิดเยอะไปเนาะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ้าว แล้วก็เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างเอง แต่ต้องให้เวลากับมัน ดังนั้นตรงนี้เลยถ้าวันหนึ่งอย่างที่ไพ่ขึ้นมาจริงๆ คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะย้ายงานใหม่ หรือถ้าแย่หน่อยบางคน อันนี้มันเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ แต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นในทางทิศทางที่ดีก็โอเค บางคนอาจจะถูก lay off แล้วกังวลว่าจะเอาอะไรกิน จะได้งานไหมไพ่บอก อย่าไปกังวลให้เวลากับมัน เดี๋ยวจะได้เอง เพราะมันจะประสบความสำเร็จอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะ เมื่อกี้เราอ่านราศีพิจิกนะคะ ของพิจิกเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แหละ เป็นปกติเนาะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วชีวิตมนุษย์เรา แล้วก็ให้มองภาพรวมเข้าไว้ อย่ามองแค่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ แม่ข้อความสุดท้าย แล้วก็ให้พยายามสร้างความสมดุล ของพลังงานหลักๆทั้ง7แห่งบนร่างกายให้ได้ด้วย มันจะมีทั้งหมด7แห่ง เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ทราบเรื่อง จักระทั้ง7คุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่ว่า พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าไปซีเรียสกับความคิดกับอะไรตัวเองมากนัก ปล่อยให้เวลามันผ่านไปแล้วตัวคุณก็ได้รีแลกซ์ใช้ชีวิตสนุกสนุกบ้างนะคะเนาะ ไม่ได้หมายความว่าให้หยุดทำงานนะ แต่หมายความสมองคุณอะ พักการคิดเยอะๆไว้บ้าง อันไหนที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปให้มันจบไปเนาะ โอเคมาทีนี้กรกฎมาดูเรื่องความรักของคุณบ้าง กรกฎคู่กรณีเราคนเดียว ที่อยู่ในใจ <laughs> มานานหลายปี <laughs> ต้องใช้คำนี้ แล้วก็มีคนใหม่โผล่มาเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านไปเพราะก็ยังชอบคนนี้อยู่ อันนี้ซื่อสัตย์สุดแล้วนะ เพราะปกติเราไม่ค่อยชอบพูดเรื่องความรู้สึก แต่เห็นว่าเป็นกรกฎเหมือนกัน ก็เลยบอกว่าคู่กรณีของเราอะค่ะ ก็กรกฎแบบนี้แหละ คิดเยอะเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ก็ค่อนข้างเข้ากับชาวราศีพิจิกได้ดี เพราะว่าเป็นคนธาตุน้ำเหมือนกัน แล้วก็จะมีบุคลิกภาพใกล้เคียง ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกสักเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกเยอะใช่ไหม กรกฎเป็นอย่างนั้นไหมเอ่ย รู้สึกเยอะมากเลย แต่หน้านิ่ง เจ็บมาก แต่หน้านิ่ง มีความสุขเหลือเกิน แต่ก็หน้านิ่ง <laughs> เราเป็นอย่างนั้นนะคะ เราคิดว่าคุณก็ไม่น่าต่างกันใช่ไหม เอามาดูกรกฎ ขอเป๊ะๆปังๆนะคะ เรื่องความรัก เพราะไม่ว่าจะราศีไหนก็ตามแหละ ถ้าความรักไม่ค่อยลงตัว มันมีเอฟเฟกต์มาถึงการงานกับเรื่องอื่นๆในชีวิตของเราด้วย เพราะมันทำให้อารมณ์มันขุ่นมัวเนาะใช่ไหม มาค่ะ ขอเป๊ะปังอลังการนะคะ กรกฎค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรอัปเดตใครเข้าใครออก สำหรับคนที่มาดูของกรกฎนะคะ ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยเนาะ King of Pentacles Reverse นะคะ ดูเหมือนคู่กรณีของคุณอารมณ์แปรปรวน เพราะอาจจะไปโฟกัสที่งาน The Hangman Upright ว้าว งาน อู้ The Tower มาพร้อมกับ Thunder ด้วย สายฟ้าฟาดลงมากลางต้นมะพร้าว ปั้ม ไม่เอาสิ Nine of Wands Upright โอ้ เราคิดว่าคุณกับเขาต่างคนต่างคิดตรงกันอยู่อย่างคือ เธอเจ้าชู้ อีกคนก็บอกเธอเจ้าชู้ เอ้ย <laughs> Five of Pentacles Reverse นะคะ คุณขาเขาก็อยากคุยกับคุณอยู่นะนี่ แต่ว่าเขามีไฟ <laughs> เนี่ยเราจะบอกว่าไฟเขาแรงมาก เลยก็ได้ไพ่ไฟขึ้นมากางเกงก็ไม่ใส่ ใส่แต่กางเกงในไปใส่เสื้อผ้า <laughs> ไม่เอา ตายแล้วคนคนนี้น่ากลัวมีหน้าละต่างคนต่างคิดว่าเธอเจ้าชู้นี่ แล้วก็มี The Devil โผล่มาอีกโอ้ยตายไปเลย จริงๆ โอ้ มา <laughs> มีอะไรมาอีกทำให้เราขำเลยค่ะ Seven of Wands upright หัวดื้อมากเลย เหมือนจะเป็นคนที่มีกำแพง เพราะความหัวดื้อของตัวเอง Queen of Wands Reverse โอเค Divine Counterpart นะคะ มาคู่กันเลย แต่ว่าพลังงานออกแนวโยนให้กันว่าเธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละนึกออกไหม Page of Pentacles Reverse โอเค มา กรกฎถ้าคุณมีเหตุการณ์จะต้องขอโทษบุคคลคนนี้นะคะ ไปขอโทษซะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณในรูปแบบที่จับต้องได้ มากกว่าการที่จะมานั่งโยนกันไปจนโยนกันมาว่า เธอเจ้าชู้ เธอก็เจ้าชู้ เพราะฉะนั้นอะไรที่จับต้องได้สำหรับคนคนนี้รู้ไหมคะคืออะไร เราจะต้องขออนุญาตพูดตรงๆว่าเป็นเรื่อง 18 บวก ปัญหามันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่จะแสดงออกความรู้สึกโดยรวมๆ โดยทั่วๆไปไม่เป็น ไม่รู้จะแสดงยังไง วิธีเดียวที่จะทำให้เขาแสดงความรู้สึกได้คืออยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มี skinship ไม่ต้องถึง 18 บวกก็ได้ แต่จะต้องมี intimacy ร่วมกันก็คือการอยู่ใกล้กัน ได้ใกล้ชิดกันได้สัมผัสกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะแสดงออกได้ดีมาก แต่ประเด็นเลยก็คือนะคะ ณ ตอนนี้เราไม่ทราบว่ากรกฎหมกมุ่นถึงเขาไหม แต่คนคนนี้หมกมุ่นเรื่องคุณมากๆ แล้วไพ่มีแต่ไฟ <laughs> ไม่ได้แค่หมกมุ่นธรรมดา เขายังคิดถึงเรื่องคุณที่มันเป็น 18 บวกด้วยนะคะ ปัญหาณตอนนี้หน้าไพ่ยังไม่เห็นไพ่ที่เป็นเรื่องความรู้สึกใดๆ ยกเว้นเรื่องตัณหาราคะ <laughs> ดังนั้นเราไม่แน่ใจว่าคุณดิวอยู่กับใคร อาจจะเป็นราศีเมษหรือพิจิก ตั้งแต่เรื่อง The Tower โผล่มาแล้ว ถ้าเป็นพิจิกก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่หรอก เพราะพลังงานของคนราศีพิจิก เราราศีพิจิกอย่างที่รู้กัน เขาจะอึมครึมแล้วมันดู 18 บวก 18 บวกนะ คนราศีพิจิก เอาง่ายๆเลยนะAstrology ของต่างชาติเขาจะลงมติกันว่า ชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่ หมกมุ่น หรือมีไฟ เรื่อง 18 บวกเยอะที่สุด แต่จะบอกอะไรให้ไหม เราเป็นราศีพิจิกที่ไม่ได้หมกมุ่นเรื่อง 18 บวกเลย แต่ไฟอาจจะเยอะ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าพิจิกทุกคนมานั่งหมกมุ่นเรื่อง 18 บวก แต่ไอ้ถามว่าไฟเยอะไหม คงจะเยอะนั่นแหละ เพราะเป็นพวกที่ intense ความเข้มข้นในตัวสูง ดังนั้น เราไม่ทราบว่าตอนนี้กรกฎดีลอยู่กับใคร แต่พลังงานที่ส่งออกมาเป็นไปในทิศทางนี้ แล้วคนคนนี้อารมณ์ขึ้นลงง่ายมากนะคะ จะเป็นคนที่5 นาทีถัดไปอารมณ์ดีละ อีกแป๊บหนึ่งครึ่งชั่วโมงอารมณ์เริ่มเสีย เริ่มหงุดหงิด แล้วเป็นคนที่ถ้าทำอะไรสุดโต่ง ดังนั้นวันนี้พลังงานที่เขาส่งออกมาถึงคุณคือสิ่งสุดโต่งสำหรับเขา เราคิดว่าเขาน่าจะเหงา แต่เขาไม่ติดต่อคุณมา เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากคุยกับเขา เพราะสิ่งที่เขาคิดก็คือมันมีแต่ความเย็นชาที่กรกฎมอบให้ ดังนั้นไม่ ด้วยความที่เป็นดวงรวมนะคะ คุณไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทได้เลย เราถึงได้บอกให้ว่าถ้ามันมีบางอย่างที่กรกฎต้องขอโทษ คุณควรจะทำ เพราะคนคนนี้ก็ยังอยากจะไปต่อกับคุณ เพียงแต่มันไปต่อไม่ได้ เพราะมันมีอะไรติดติดขัดขัดจากฝั่งคุณแหละ อาจจะฝั่งเขาก็ได้นะคะ สลับสับเปลี่ยนได้เนาะ แต่เราเห็นมันเป็นแบบนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะกรกฎที่มันติดขัดจากฝั่งคุณไม่ได้ฝั่งเขาอะ ดังนั้นถ้าปัญหามาจากการที่คุณงอแงไม่พูด เพราะคนราศีกรกฎทั้งชายและหญิงมักจะมีอะไรแล้วไม่ค่อยพูด เก็บไว้แล้วคาดหวังว่าคนรอบตัวจะรู้ แต่พอได้พูดออกมาก็พูดออกมาแบบงงๆ แล้วคนงงก็คือคนตรงข้ามคืออะไรกรกฎเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมคะ ดังนั้นคุณต้องจับต้นชนปลายให้ถูกแล้วก็บอกเขาในสิ่งที่คุณอยากจะบอก เพราะณตอนนี้เลยเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะต้องวางตัวยังไงกับคุณ แม้กระทั่งความรู้สึกเขายังไม่ได้แสดงออกเลย เขาแสดงออกแค่ว่าเรื่องเท่านั้นเลยที่อยากอยู่ใกล้ๆอาจจะไม่ใช่18บวกหรอกนะ อาจจะแค่อยากอยู่ใกล้ๆเพราะไฟมันแรง <laughs> เท่านั้นเองเขาอยากเอาความร้อนในตัวเขาอะ ไปดับความเย็นในตัวคุณ คุณเย็นเกินไปมันคือน้ำแข็ง ว้าว มามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ Page of Wands โอ้โห คุณขาเขาขนมาไฟมาหมดแล้วเนี่ยทั้งอัศวิน <laughs> ทั้งอัศวิน ทั้งเด็กน้อย แล้วก็ทั้ง The King มาครบเลยเรื่องไฟ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อไม่เป็นเลยคุณพลังงานนี้ จริงๆนะ อ่ะ Three of Pentacles Reverse แต่คุณไม่ยอม เขา cooperate กับเขาเลย ก็คือคุณไม่ให้ความร่วมมือเลยกรกฎขา อันนี้ถ้าเป็นผู้ชายมาดูเนาะ ส่วนใหญ่ปัญหาตรงนี้ไม่ค่อยเกิดกับผู้หญิงหรอก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะเกิดปัญหากับฝั่งตรงข้ามมากกว่า แต่ถ้าบังเอิญว่าคุณเป็นกรกฎผู้ชาย แล้วคุณมาดู แล้วคุณรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนเราเนาะ เราชอบเขาอยู่ แต่ว่า เราไม่คุย เรางอแง เรานั่น เรานี่ เราอะไรของเราก็ว่าไป บางทีอาจจะมีขี้เกียจส่งข้อความอะไรเงี้ย ไปปรับปรุงนะคะ ไม่งั้นความรักดีๆหายหมดเลย แต่ก็แปลกยังไม่มีความรู้สึกใดๆออกมา เราก็งงนิดนึงว่าทำไมไม่มี อ่ะถามถึงความรู้สึกทำไมไม่มีไพ่ออกมาแล้วมีค่ะ9ถ้วยที่กลับหัวมันหมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีต่อใจเลยที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เขาค่อนข้างแย่แล้วก็กดดันจากสิ่งที่เขาได้รับจากคุณเพราะฉะนั้นกรกฎ มีแค่คุณเท่านั้นนะที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ ส่วนใหญ่เนาะอย่างที่พูดขอซ้ำอีกรอบผู้หญิงไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย มาดูดวงกับเราเยอะมากเลยสาวๆมาดูคู่กรณีราศีกรกฎเป็นอย่างนี้เป๊ะเลยคุณแทบจะเหมือนกันไพ่เวลาออกมาแม้กระทั่งมาดูรวมก็ยังเหมือนดังนั้นไปแก้ไขปัญหานี้นะคะคุณรู้ไหมคะราศีกรกฎข้อเสียของคุณคืออะไรอันนี้ต้องพูดนะทั้งชายทั้งหญิงเลยคือเรื่องการสื่อสารถ้าเป็นผู้ชายจะไม่พูดเลยถ้าเป็นผู้หญิงบางทีพูดเยอะเกินในบางสิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วไปปรับให้มันลดลงนะถ้ามันเกินแต่ถ้ามันขาดคุณต้องเพิ่มเพราะคนรอบตัวเขาไม่รู้จริงๆว่าคุณต้องการอะไรนะคะเขารู้แค่ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยนะสถานการณ์นี้ อ่ะมาดูซิว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้าง เขาเองเขาก็ไม่ได้มีความสุขกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไปแก้ไขดีกว่าก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณดิวกับคนราศีพิจิก พิจิกนะเวลาตามเขาตามจริงๆแต่พอณจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคพอนั่นคือพอตลอดกาลนะมาง้อเอารถ10ล้อขนเงินมาเทไว้ให้เขาก็ไม่เอาจริงๆอันนี้เราพูดจากใจเราเลย ไม่เอาคือไม่เอานะคะมา เห็นไหมเราบอกแล้วเป๊ะเลยเขาบอกว่าเขาอะ มีความเครียดสะสมมีความเครียดที่มันเป็นความเครียดที่จริงจังและค่อนข้างซีเรียส กับสถานการณ์นี้มากๆเขาไม่มีความสุขเลยคุณถ้าคุณจะลงโทษเขา อะไรก็ตามนะคะเราจะบอกว่าเป็นการลงโทษที่แย่มาก เพราะอย่างที่พูดไปผู้ชายราศีกรกฎมักจะทำแบบนี้ silent treatment ตลอดเลยเดี๋ยวก็ silent treatment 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 แบบนี้เงียบเงียบเงียบไม่คุย ถ้าคุณไม่คุยแล้วคนตรงข้ามเขาจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นอะไรถูกไหมเอ่ย แล้วการมาลงโทษกันแบบนี้มันเหมือนเด็กนะคะไปแก้ไขนะถ้ากรกฎผู้ชายดูอยู่แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆกับคุณ ผู้หญิงด้วยถ้ามันเกิดขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้เคยต้องการใครมากมายเท่าที่เขาต้องการคุณเลยนะคะ แล้วเขาก็พยายาม เอาพวก toxic ต่างๆออกจากชีวิตของเขาเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ทำอะไรใหม่ๆคุณคะเราจะต้องขอพูดตรงๆด้วยว่าหนึ่งใน toxic ที่เขาหมายถึงอาจจะนะอาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้ที่เขากำลังพยายามตัดออกจากชีวิตดังนั้นเราบอกไปแล้วเมื่อกี้ ให้ระวัง เพราะมันนานแล้วเราเห็นหลายเดือนแล้วที่มันต่อเนื่องมาเป็นแบบนี้มันน่าเบื่อนะจริงๆแล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาอันนี้เราคิดว่าตัวคุณมากกว่าจะคิดว่าเขาจะปฏิเสธคุณ คุณถึงได้เงียบ เหนื่อยนะเจอพลังงานแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ใครเห็นนะคะว่าการที่ไม่มีคุณมันเจ็บปวดขนาดไหน ดังนั้นเราขอเพิ่มอีกใบดีกว่าเพราะว่าใบก่อนหน้านี้เราคิดว่าเหมือนเป็นข้อความคุณมากกว่า อ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้นะคะเขารู้ว่าเขาจะต้องขอโทษ สลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยนะอ่ะ extra ให้อีกใบหนึ่งเพราะว่ามีเกินมา ใบสุดท้ายนะ อ่ะแล้วก็เชื่อเขาเถอะว่ามันยังไม่จบอันนี้เราคิดว่าคุณอีกแล้ว เพราะฉะนั้นกรกฎถ้าอันนี้คือปัญหาคุณจริงๆคุณต้องไปคุยกับเขาแล้วล่ะคุณจะมาคุยผ่านไพ่แบบนี้ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มาดู ถูกไหมมันอาจจะมีแค่คุณที่ดูคนเดียวขออีกใบหนึ่งนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณจะคุยกับเขามากกว่าเขาจะพูดกับคุณ โอ้ย อันนี้อาจจะเป็นเขานั่นแหละเขาบอกว่าเขาก็แค่หลอกตัวเองไปวันๆนะว่าเขาจะลืมคุณได้แต่เขาลืมไม่ลงหรอกเพราะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้จริงๆโอเคเราลิ้นพันกันแล้วเพราะฉะนั้นกรกฎคะ อย่างที่เราบอกไปคู่กรณีเราก็กรกฎเราชอบทำตัวอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเรารำคาญเราก็แล้วแต่เหอะเอาจริงนะเรารำคาญจริงๆนะถามว่าชอบไหมมันชอบแหละ ชอบแต่มันน้อยกว่าความรำคาญที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ชอบอยู่ไหมก็ยังชอบนะไปเจอคนใหม่ๆก็ยังไม่เทียบเท่ากับที่ชอบเขาแต่ถามว่าเราทำอะไรไม่เพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุยกันไปแป๊บหนึ่งพอคุยกันไม่รู้เรื่องงอนแล้วก็หาย แล้วอยู่ๆวันนึงก็โผล่กลับมาเองนึกออกไหมไม่มีใครง้อตัวเองแล้วเรารู้สึกว่ามัน มนุษย์เราควรจะโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วแล้วที่สำคัญทำงานทำการดีด้วยนะคุณทำงานเหมือนพระเอกท็อปกันน่ะเหมือนมาบริกอะ เป็นนักบินของกองทัพเรือ เป็นทหารเรือนะแต่เป็นนักบินคือแบบชีวิตการทำงานเอาง่ายๆเลยเกือบจะ perfect เลยอะแต่พอมาเป็นชีวิตความรักปุ๊บมันทำให้เราปวดหัวเพราะฉะนั้นกรกฎถ้าเป็นอย่างที่เรายกตัวอย่างไปนะคะอย่ารอให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาถอดใจไปจากคุณ ถึงแม้เขาจะยังชอบคุณอยู่เลยอะไรก็แล้วแต่แหละแต่มันเหนื่อยจริงๆอันนี้ฝากผ่านไปสำหรับคนที่เป็นคู่กรณีกรกฎแล้วทำตัวแบบนี้ด้วย ขอให้พลังงานที่เราพูดออกไปอะไปถึงเขาให้เขาคิดได้ว่าเลิกทำแบบนี้เถอะเพราะมันต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วพลังงานแบบนี้มันเหนื่อย ของเรา6 ปีนะคะที่ต่อเนื่องมาแล้วเราก็โอ้โหซื่อสัตย์มากไม่มีแฟนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อย่าเสียเวลาเหมือนเราเนาะโอเคนะคะกรกฎหวังว่าทุกคนจะ เอาบางสิ่งบางอย่างที่เราแนะนำไปปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านไปถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปก็พอนะคะเลือกแต่สิ่งที่โอเคโอเคไปเท่านั้นเนาะแล้วก็รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องด้วยเช่นกันไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ